แจกไม้โอ้ เสียงมันคือดีวะคนหนึ่งขึ้นไป ผิด ที่แล้ว อ่าตอนนี้ลุงอิงนะฮะน้องกำลังจุดธูป จุดธูป นะถวายองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปีนี้อุ๋งอิงมาเป็นนะตัวแทนแม่นางสิริพร อำไพพงศ์นะเพราะว่า ทุกปีพี่
คุณหมอก่อนจะกลับไปสักนะครับนะผมสักให้ฟรีเลย
หนึ่งสอง
สักแก้ปวด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ท่านปวดตรงไหน เอว ไปสักเลย
เดี๋ยวดูไม้ก่อนลูกเดี๋ยวดูไม้
สักแล้วหายปวดเลย โทษนะครับ
เดี๋ยวดูไม้ก่อนลูกแบงค์อะไรลูก เดี๋ยวอันนี้มันคือนี้พระอาจารย์ยึดหมดแล้ว เดี๋ยวดูไม้ก่อนลูกดูไม้ก่อน อ่าโชว์ไม้ขึ้นหน่อยแล้ว โอ้ โอ้อ้าวโชว์ไปแล้วเอาลูกละลองเข้า
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง
ขึ้นก่อน เดี๋ยวดูไม้ก่อน อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ลูกหลานน้องลาลาลาเองครับโอ้ยคือไผ่แท้เนาะ อ่าผลงานเพลงที่เป็นหนึ่ง
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องจ้ะ
ได้ยินว่ายืนหนึ่งแม่นเขา เสียตังค์แม่นพระอาจารย์ เสียตังค์วันนี้สามแสนให้ อุ๋งอิงวันนี้ยืนหนึ่งแม่นอุ๋งอิงยืนเสียตังค์พระอาจารย์โอ้อิงไปห้า
ดังเลยจ้า
เออ อ้าว อีกท่อนหนึ่งลูก
ลืมไม่ได้ป่ะจ้ะ
เลยไปได้ท่อนต่อเลย เอาแล้วแต่หนูแล้วแต่หนู อ้าวแล้วแต่หนูเลยลูกครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง ยาว เสียงเขาเอิ้นควัน ให้หักยืนมันโลดดาสุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขา กอดอาย หัวใจเสียหลัก หัวสากสมวยถึกนก แค้นคักจนเว้าบอกเมื่ออายมาบอกว่าเลิกกันซา หาลาบ่อยู่ บุญฮักบ่ฮอด จอดบ่เป็นท่า เจ็บปานว่าถือฟ้าผ่า ลงเอิกข้างซ้ายน้องจนพัง มน น้ำตาอุ่นๆไหลหาใจมันปวดเจ้าเจ้า หูโต ว่าน้องแพ้เขา คนใหม่ของเจ้าผู้เขามา ลุน ขอบคุณเด้อจ้าที่ยังอุตส่าห์แจกซองบอกบุญ หอบใจที่มันเสียศูนย์มาห่วมงานเจ้าเมื่อเขาเฮือนหอ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผู้แขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง ยาว เสียงเขาอ่านควัน ให้หักยืนมันโลดดาสมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขา กอดอาย ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง ยาว เสียงเขาเอิ้นขวัญ ให้หักยืนมันโลดดาสมเจ้า ยืนหนึ่งในใจ แม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขา กอดอาย ยืนหนึ่งในใจ แม่นเขา น้องได้ยืนเมา บังเขา กอดอาย ขอบคุณค่ะ
โอ้ มักตอนร้องจบเนาะ มักตอนร้องจบกับตอนร้องคือเสียงไปฟัง อ่าเดี๋ยวต่อไปจะได้ นะ ก็คณะกรรมการนะก็เก็บปัจจัยได้เลยนะ เก็บปัจจัยได้เลยนะหนึ่งเพลง น้องอิงหนึ่งเพลงพระอาจารย์สวดทั้งปีฮะ พระอาจารย์สวดทั้งปีไม่ถึงร้อย โยมลองคิดภาพตามพระอาจารย์ว่า นะว่าเราฮะฮะเขาเขาตั้งใจใช่ไหม โอ้ตั้งใจ เลยโอ้งั้นเราแสดงว่าเราเข้าข้างตัวเองนะ อ่าแล้วโยมดึงที่งั้นก็เอาแค่นี้เนาะอ่าเราก็ดึงสายสิญจน์ลงมาท่านสจขึ้นมานะนี่ท่านสจ ปีนี้อายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่แล้วนะเจ็ดสิบสี่นะ อาโยมดึงสายสิญจน์ลงมาถือไว้นะโยมนะถือเอานะถือ นะถือดึงสายสิญจน์ลงมาค่อยๆดึง
รางนาคปรกนวัดมยาสอบณบัดนี้ด้วย เทิน นิมนต์พระเจริญชัยมงคลคาถา โฮ
ชยันโตโพธิยามโมเลสักยัน นันเทวันตโนเกวันตวาจิตปานังเกสี ปทเวปกเรมภิเสเกสาปพุท
อนุโมทนา อนุโมทนา
นังอาคาปโต
อนุโมทนา
ปโมตติสุนากันตังสุมังกัล สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจตุเย ธัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทา
กินา
นิกตาวานรบันตเตปทากิเนจยันโตโพธิยามโมเรสักยานังนันเทวัน
ตโน
เอวจโยโหหิจยานสุชยมัง
คะเล
อปราชิตปาลังเกเสเสปตวิงอภิเสเกสัมปพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนากันตังสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุกันโนสุโมโหโตจัตุเยทังมัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวัน กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปปทากินาปทากินานิกัน
ตวาน
นรพันตันเทปัจจยันโตโพธิยามโมเรสักยานังนันเทวันตโน
เอ
วังตวังเวทโยโหหิจยานสุจยมั ง
คาเรีย
อปราจิตปันลังแกนเสียนเสปตวิโภคเรงอภิเษก
เอ
สัมปพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนากันตังสุมัง
คารัง
สุปัมปันตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยน
ทัง
พัมปจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินัง
ปทักขินัง
มโนกัมมังปณิเจเตปทักขินาปทักขินานิ
กัต
ตวันนรพันตันเต ปทักขิเน
โอ้โห โอ้ โห โอ้ โห อนุโมทนา
รวย
อนุโมทนา
รวย
อนุโมทนา
ถูกหวย
ชัย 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 ชัยชัยชัย นิมนต์พระให้พรเลยนะแล้วก็รับน้ำมนต์เลย
เดี๋ยวต่อไปจะได้
นิมนต์
นะ เดี๋ยวให้น้องน้องอิงคุณโจไปถวายปัจจุปัจจัยทายธรรมแก่พระ คุณ
นั่งปรก
ยิ่งยงไปถวายที่ คุณทิพย์ไป เดี๋ยวปัจจัย
ถือบัตรน้ำมนต์ถือบัตรน้ำมนต์เลยถือดาบน้ำมนต์
น้องอิงไปลูกใส่รองเท้าเลย
นะ
ผมลง
เจ้าหน้าที่เตรียมด้วยนะพอถวาย
โยมนะ
ก็
ก็
พอท่านถวายปัจจัยเสร็จก็นิมนต์ท่านพรมน้ำมนต์เลยนะแล้วก็ นิมนต์พระให้พรเลยนะครับ
เอาวันที่นะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นคืนแรกนะคืนนี้นะคืนแรกเปิดงานนะด้วย อ่า น้องอิงเข้าไปด้วยลูกเข้าไปคุณโจเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอาประเคน
ท่านสจฝั่งนี้ท่านสจฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ ฝั่งนี้ นะก็เดี๋ยวเสร็จนี้ก็นะได้เวลาชมนะคอนเสิร์ตหมอลำนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ น้องอิงกำลังนะถวายปัจจุปัจจัยนะ ให้พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะในวันนี้ครับ เชิญ เอาไปตรงนี้องค์ พรุ่งนี้ก็ อีกวันที่ยี่สิบเจ็ดนะก็พรุ่งนี้มหาหิงนะกับรถแห่พี่นางสิริพร อำไพพงศ์ตัวไม่อยู่แต่รถอยู่นะฮะยึดไว้แล้ว วันที่ยี่สิบแปดก็หมอลำคณะแฟนๆแมนจักรพันธ์นะฮะก็แยกตัวมาจากระเบียบวัฒนศิลป์ นะคืนนี้ก็เดินทางมานะมากินข้าววัดอยู่วันหนึ่งนะฮะพรุ่งนี้ ก็วันที่ยี่สิบเก้านะเสียงอีสานนะเสียงอีสานนะพรุ่งนี้แม่นกน้อยอุไรพรวันที่ยี่สิบเก้าเสียงอีสาน วันที่สามสิบสะเดาะเคราะห์ตรงนี้เลยโยมนะสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงนะสวดมนต์ข้ามปีวันที่สามสิบเอ็ดนะสามสิบเอ็ดสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็หล่อพระ นะแล้วก็หล่อพระ วันที่หนึ่งข้ามปีนะก็รอพระ แล้วก็ คอนเสิร์ต นะคอนเสิร์ต หมอลำ น้องใหม่เมืองชุมแพนะวันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ด โอ้ ผู้ใดปรับไม่วะ ผู้ใดปรับไม่วะ อ้าวญาติโยมนะเอาให้พรเลยครับ
เดี๋ยวนั่ง
อาจารย์ให้พรเลยครับ อ่ะยังเหรอ
อีกองค์เดียว
เอาเองเดียวหลวงปู่ทวีนะหลวงปู่ทวีครับไม่เป็นจริงๆก็ไม่ต้องถวายก็ได้นะครับ เพราะว่าคนมาหล่อพระน้อยครับ
เมื่อกี้ลง
ลง
ลงกวักมือเรียกทรัพย์ก็ถวายไว้หมดแล้วถวาย
ถวายหมดแล้วฮะถวายหนึ่งหมื่นบาทนะ แต่ผมถวายอยู่พันหนึ่งครับ ท่านสจ ถวายจักบาทเนาะ การน้ำมันรถที่นะครับ ของพระภิกษุสงฆ์ ให้พรเยอะยัง ท่านสจ ท่านสจให้ ให้ให้พรหรือยัง เอาให้ให้เลยให้เลย
อานิมนต์ให้พร
ให้เลย
อานิมนต์ท่านพระครูสังฆรักษ์นำชัยปรับผมให้
นะ
อีกดอกนึง
มันสีหนาวนะมันหนาว นิมนต์หลวงปู่ทวีครับ
อานิมนต์พระสงฆ์
หลวงปู่ทวีนิมนต์ทางนี้ด้วยครับเพราะน้ำมันผมมันหนาวครับ หลวงปู่มานิมนต์ผมให้ทางนี้หน่อยครับ ปู่ครับ ครับเร็วๆครับเขาจะรีบไปดูหมอลำครับ
อานิมนต์ให้พรเลยนะนิมนต์ให้พรเลย
เออ
ฮะ
ฮะ กูสร้างเด้ขึ้นกลัวบวงสรวงเลยเด้อ เครื่องเสียงกูบักสิบห้าล้าน
ใส่รองเท้าลูก เอา
ปั๊บพ่อพันรถขายน้ำปลาห้ามึงไง
เอาวะ ใส่รองเท้า
กูละเซ็งเลยฮะ